One enemy remaining.
แผนเหี้ยอะไรเนี่ยแผนที่ยิงเขาไม่ได้มึงทุเรศมาก
ติดตรงนี้มันติดอะไรเนี่ย
เห็นไหมเนี่ยดูดิดูตาย
Tally
เอ้า มันเป็น step
เต็มเขาโขกเขาวางกันตรงนี้
มันเป็น step
ตรงนี้
โอ้คิดต่างดิอย่าไปคิดในกรอบ
ก็ให้มันอยู่ในกรอบบ้างไม่ใช่ต่างเกิน
เออคิดต่าง
เพื่อนเขาตามไม่ทัน
ถ้าเพื่อนงงแสดงว่าศัตรูก็งงเหมือนกัน
กูวิ่งมาเห็นแถวกูซึมเลย
Bring your best.
แล้วคือต้องยังไงก็ไม่รู้เนี่ยไอ้ skill เนี่ยมันโยนโยนไปจริงๆเลยเมื่อกี้โยนไปบี้
มีบีมีบีมีคู่คู่คู่ มีจุดบีเข้าไว้เข้าไว้ถึงแล้วถึงแล้วนะถึงบีแล้ว
Blocking movement.
สแกนสามสิบวิเออมันต้องนี้เออ
จัด
โอ้โห
นี่ก็ยิง
ตัวหนึ่งไอ้เหี้ยมีตัวนึงหลังมึงไอ้โอ๊ต
ดูให้ด้วย
เฮ้ยมุมขวาน่ะแต่พยอนเดินเข้าไปแล้วน่ะ
เหี้ยครับกู
Last player standing.
เหี้ยเราทำอะไร
Planted.
มันเดินถอยหลังทำไมอ่ะ
หมดวะ
เหลือตัวเดียวไอ้ยี่ได้เดินถอยหลังงง
Demands our attention.
แต้มตั้งไก่มิดแต้มตั้งไก่มิดไว้
ตั้งไก่รู้อ่ะแต่ไม่อยากว่า
ตั้งประมาณนี้ก็ได้นะแต้มให้ไม่ต้องชิดขอบนะเว้ยเพราะมันจะได้เห็นกระจกนี้ด้วย
เออยิงทุกรอบไปใกล้แต่มายิงทุกรอบ
Listening.
มิดว่ะ
What? Where?
โอ้โหเก้าสามมึงยิงจากไหนที่โดน
แล้วทำไมไอ้ถามรอด
งง
ไปดาว
Spike down. Attacker spawn.
อ้าวเพื่อนกูเอง
เจ็ดโลเจ็ดโลเจ็ดเก้าสาม
บีบบีบบีบพื้นที่บีบพื้นที่บีบบีบบีบกูบีบจากนี้
ได้เลยกูบิวทางนี้
เจ็ดโลเจ็ดโล
เจโลเจโล
นี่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 เวลามาวันมิด
เอ้า
อยู่นี่หนึ่งนิดหนึ่ง
เจ๊ บีบช้ามาก
One enemy remaining.
มีนะมีนะมิดนะมิดนะ
ขวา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 
ไปไม่ดรอปด้วย
ไปปืนนี่ปืนนี่ปืน
ออฟออฟทามทามมีออฟ
ได้เหรอไหน
ไทม์ออฟออฟไทม์ออฟ
ในร้านค้า
ไทม์ออฟ
Where are we going this time? Remember what worked
ไทม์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 
อะไร มีสองพันหก ขายก็ยังสองพันแปดไม่พอ
กูขอกู้ได้ปะล่ะกูกู้ได้ปะล่ะแปดร้อย
ออกแนวรำคาญนี่หว่า
แปดร้อยก็ยังดี
แล้วขาย skill ก็ได้แค่สองพันแปดนะประเด็นอะ
ไอ้เหี้ยตายเมื่อกี้มันอยู่มันอยู่ตรงเนี้ยไอ้เหี้ยมันอยู่ได้เหี้ยเผย
Sound sensor up.
I suggest you move.
เฮ้ย
Sensor tripped.
โอ้เจ็ดเจ็ดสามเจ็ดโล
เข้ายังอ่ะ
อยู่ทางนั้นสามตัวเจ็ดโลนะ
Shot down. Shock dart.
ลองไว้ลองไว้
Placing swarm.
ไอ้ถามมึงตีไปเลยถามมึงตีไปเลยตีเขาเลยถามมาโดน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 ไปเอาไปเชิญนี่เอาไปฝังนี่นี่นี่เอาบนหัวเอาบนหัวตัวนึง
โอ้โหมีตัว
Listening. Throwing net.
เดี๋ยวกูเยอะ
One enemy remaining.
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
มันยังไม่ได้แพนมันยังไม่ได้แพนใจเย็นเออ
เตะกระโดดกระโดด
I evaluated
แล้วก็สูตรหมดพอดีซิเลขอะ
Joke.
เมลอนไอ้เมลอนเมลอนเฮ้ยยังยังยัง
ไปเลยไปเลยเสียสองรอบแล้วสองรอบแล้ว
เฮ้ย
ติดกูศัตรูชอบนั่งใส่กู มันดึงนั่งด้วยนะกวนตีนดีเนาะดึงยืนยังว่า
ถ้ามันไม่ดึงออกมึงก็นั่งอยู่อย่างนั้น
เออ
ใช่
เพิ่งรู้นะเนี่ย
Get out of my way. Sound sensor up.
เอ้าเป็นไร
เต็มเลย เต็มเลยท
เฮ้ยเข้าเอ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 
ำไม่จริงไม่จริงไม่จริง
เอสี่โมเนี่ยเฮ้ยเอเฮียอะไรรับบีมาลืมมันอ่ะ
เอ๋แฮ่
โอ้อยู่ล่าง
โอ๊ตเอาใหม่ reset reset กูช่วยกูช่วยโผล่ใหม่ไหมหนึ่งหนึ่งสองโอ๊ตโผล่
ออกมาเว้ย
ไปแล้ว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 เดินกลับแล้ว
มันจะแพนแต่มันไม่ได้แพนโอ้โหเจ็ด
เฮ้ย
หัวแตกเลยสัตว์
แป๊บนึงกูกูยึดขาให้
มันยังไม่ได้แพนมันยังไม่ได้แพน
Listening.
เห็นปะ
ยังยังยัง mark อยู่มุมซ้าย นี่
Over there.
เจ็ดอยู่ขวาตู้คอนเทนเนอร์เหลือง เดินกลับเดินกลับโอ๊ตรับรับโอ๊ตรับเยอะเลย
กูเหรอ
เออ
ไอ้ทำดูตรงนี้ให้หน่อยดิ
ได้
โอ้ไอ้เหี้ยโอ้มันได้มันมีมีคนเข้าซ้ายไปแล้วนะตัวหนึ่ง
detect
Thirty seconds left.
นี่ไง
เจ็ดบนเจ็ดบน
นี่ไงนี่ไง
เจ็ดบน
Last player standing.
แม่งไก่ใครวะบัง
Spike planted.
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ก้มหน้า
หิวปืนหิวปืน
ก้ม
หิวปืน
No charges left.
เล่นไกลแน่เลยเล่นแบบเจมอะ
นั่นมาเล่นไก่
ไกลจริง
แตกเลยแตบเดียว
โอ้โห สองตัวแล้วนะ
แต่เดียว
ปืนกันนะไอ้เหี้ย โอ้ย
ไปเลยไปบีเยอะๆเลยเดี๋ยวกูอันติเอไปเลยอี ยังยังยังอีออกไป
น่าจะเข้าเอแล้ว เพราะว่า
เอาอะไรเขากวนตินี่เหรอ
เสียงมันแกนติเหรอเดี๋ยวกูดีเทคตรงไหนดีนะ
แต่มันไม่ต้องใส่ตรงนั้นก็ได้เพื่อน บีเอ
ระวังมิดระวังมิดระวังมิด มันจะมกมิด เดี๋ยวกูดูมิด
ยาวยาวมิดบีมิดบี
เสแงมาดูกูหน่อยดิปืนกูโผล่ปะ
กูดูมิดกูดูมิด
โอ้โหร้อยสอง
เฮ้ยเสเจ็ดมาเจ็ดมา
เจนี่มั้ง
บินกระโดดขึ้นแมงบน บนนี้บนนี้ เสมึงเตรียมรับเลย
เซตเอไอเซตบีแล้วก็เซตบี
เฮ้ยเป็นบีแต่ไม่รู้
นี่ยังไม่ขับอะไรนะไอ้เล่น
ไอ้สัสเอ้ยเฮ้ยกลางเข้ากลางเข้า
ข้างบนข้างบนลงไปข้างล่าง
โอ้ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบแต้มร้อยยี่สิบ
แต้ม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 
อย่าหยุดยิงสิอ้าวแต่ เอาไล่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 เดินลำมันเดินตามมันเดินตามมัน เออ
เป็นไงล่ะมึงเข้าใจความรู้สึกกูหรือยัง
อุ้ย
เหี้ยเหี้ยจัดเลย
ปืนมันดูดหัว
เลยตามกูอ่ะ
เดี๋ยวมันดูดหัว
ดูจริง
มุมซ้ายปุ๊บ เฮ้ย เฮ้ยตัวเหลืองปุ๊บ
กาเดียน
จบแล้ว
เฮ้ย
ไอ้นี่แหละที่ยิง
การเดียนจริงๆด้วยว่ะการเดียนจริงๆด้วยว่ะ
ไอ้อยากจะพิสูจน์อะสิ
บอกนี่แหละที่มันยิงกู
They think themselves are equals. They are mistaken.
กูโคตรชอบเจ็ดแฟงหลังเลยนี่ปุ้ง
นี่กูอยากจับฝืนแบบเป็นดงวันเดียวมั้งหน่อยใช่ไหมถือมานานแล้วเนี่ย
เก็บกระสอบกูนี่
ใช่
Placing alarm bot.
ดันแม่งเลย เข้าเอเข้าเอเข้าเอ
โอ้ยสัตว์โดนมึงบังกูใครวะไอ้เหี้ย
โดนกูเลย
เข้าเอเข้าเอเตรียมเข้าแล้ว
อ่ะสู้ๆแป๊บ
เอาละ
เออ
Spike down A.
ได้จ้ะอย่าหลุด
One enemy remaining.
เอ้า
มิดปะ
ไหนวะ
กูกูแฟงใครเนี่ย
ซีทีซีที
เฮ้ยบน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 เออมัว
ไอ้ที่นี่ไม่ชอบแฟงตัวเดียวเลย
แล้วมารอดกูมาได้ไงอ่ะกูก็ดันไปไปไม่ใช่เหรอวะ
โอ้ยตัดมึงดันมานี่ มันอาจจะหลับอยู่ตรงนี้
ที่อย่างปั่น
ออกของเท้าสุดหรอ
อ่าหน้าเหี้ย
เฮ้ยตานี้แม่งเขาเอาจัดเลยวะไอ้เหี้ยเอาคือ
ตึงไปแรงอะไรนะฝั่งนู้นอ่ะแอสเซนดอยหรือเปล่า
โปเอ้ยแพทแพทซิล
ฟิวมัน
วันนี้พวกมึงเล่นกันเกมมันเด็กเลยวะเอ้ยคุณครูเขาปิดเทอมหมดแล้วนี่มา
มานี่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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอืออืออือ
โดนมันอะ
อือ
Sound sensor up.
Spike down B.
Oh,
Blocking movement. No escape.
โดนหนึบโดนหนึบมุมซ้ายโดนหนึบ
Reloading.
อืมเหี้ย
เอาแล้วดีๆนะดีๆ
ระเบิดตกไม่ใช่เหรอเมื่อกี้นะ
ไม่รู้
ไม่ drop นะ
กูเชื่อมั่นว่ามิดไม่มีหรอกมิดของแน่
ในซ้าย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 
No
เฮ้ย
ซ้ายซ้าย
detect detect detect
มาแล้วไงเราเข้าเข้าแล้วไง site A ไง
เก็บ op ก่อนอย่าเพิ่งยิงกัน
One enemy remaining.
เอาแล้วไงแล้วมันแล้วแพนนะ
บี
แพนมันไม่สนใจไง
บี บี
เดี๋ยว
ถ้ามึงแผนมึงได้สี่ร้อยถ้ามึงสู้มึงได้ศูนย์มึงอย่าไปทำนะพวกเราถ้ามึงไม่ได้เทนแซดอะไรอย่างเงี้ยมึงอย่าไปทำช็อตเมื่อกี้แพ้ให้ตายห่าไปได้เงิน
ดึงเชิงดึงเชิงไอ้เส
สี่ร้อยอย่างนั้นสี่ร้อย
เออเอาเถอะ
สามร้อยไม่ใช่เหรอวะแผน
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เฮ้ยใคร set smoke หนีไปเนี่ยโคตรเทพเลยแอบไปมานั่งดูเก็บข้อมูลเงียบ
จะได้รู้ว่าเล่นยังไงไง
ด่าในใจบอกเหี้ยเล่นกากที่ไหนดูเหี้ยอะไรไม่รู้
เฮ้ยเข้าเข้าเอเข้าเอ
Deploying drone. Enemy marked.
ตุยเยตุยเย
มีจะอย่าพลิกตายนะอย่าพลิกตายนะ
เฮ้ย
Silence.
อะไรมันวะ
Die.
ฮะ
Spike down A.
ร้อยยี่ร้อยยี่กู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 ร้อยยี่
One enemy remaining.
โดนโดนโดน
ร้อยยี่ร้อยยี่ร้อยร้อยยี่ร้อยยี่
ยิงเข้า
มุมซ้ายมุมซ้ายร้อยยี่
คือมึงมึงก็ใจเย็น
เลยศูนย์เลย
แต้ม
แต้มจัดมันแต้มจัดมันทำอะไรเนี่ยแต้มมันเด้งไม่ได้
เด็ดเราไม่น่าหยีได้เลยไอ้เหี้ย
นี่วางเพื่อที่จะเอาตัวเองไปยิงนะนะที่กูยิงโดนตัวสามนัดมึงถือคลาสสิกคลิกขวาเลยตายแพ้แล้วแพ้แล้วแพนเอ
ไม่มิดมิดมิดไอ้เหี้ยไม่
ๆเลือดดาวเลยจ้ะ
เท้าเลยดาว
คลาสสิกคลิกขวาก็ตาย
thirty seconds left.
แต้มแต้มมึงเล็งดัดฟ้าทำไมแต้ม
เออนี่ไงล่ะโอดินทุกสถาบัน
ไอ้เหี้ยไวเปอร์ดีป่ะพิมพ์เหมือนดิไอ้ทาพิมพ์ดิไวเปอร์ดี
มึงยังไม่ครึ่งแรกเลยสัตว์
เฮียกูมีโอกาสยิงมันสองตัวกูยิงไม่โดนเลยไอ้บีดกับเจ็ตตอนแรกกันอะโผล่มาให้แค่หัวเห็นเห็นอันติแม่งใช้ยาก
เสแกไปเที่ยวทะเลบ่อยจังอ่ะ
ก็บ้านอยู่ทะเลอ่ะ
อืม
ทะเล
Sound sensor up.
มานี่ผ่านมานี่เลย
โอ้โห
โอ้เจ็ดแม่งเหี้ยไม่รู้ดันไปตาย
จบเลย
ลำมิดปะเนี่ย
ดูพ่อ
มันทะลุเปล่าวะ
กลาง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 ดันกลาง
สมองปิดสมองปิดไก่นะ
ถึงนี่แล้วถึงนี่แล้ว
ขึ้นไปแล้ว
ถึงนี่แล้วเราเข้ากูอยู่เนี่ย
แล้วมันดันกลางไปใครไม่รับเหรอ
ลิ้นจี่หน้าหอแล้ว
อันติกูมันมาได้แค่ตัวเดียวใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่
รอรอ
ลิ้นจี่หน้าหอแล้ว
อยู่แถวนั้นอยู่แถวนั้นเอออยู่แถวนั้นไป
เฮ้ยไอ้ห่านเอ้ยเช็คมาหมด
ไอ้แดมติแดมติแดมติเฮ้ยเดี๋ยว
เออ
มันยังไม่ได้วางนี่หว่า
One enemy remaining.
เฮ้ยบอมล่วงหนีแต้มหนีหนีเฮ้ยหนีแต้ม
วิ่งไปวิ่งอย่าหยุดอย่าหยุดวิ่ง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 อย่าหยุดวิ่งอย่าหยุดเกมเท้าไฟแต่อย่าหยุดอย่าหยุดวิ่งวิ่ง
มันไม่เล่นแล้วช็อตเนี้ย
Hot one.
เฮ้ยโดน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 ได้ไงวะ
เดี๋ยวนี้แหละ
ว่ามุมนี้ว่ามุมนี้มุมนี้มุมนี้ว่ามุมนี้อ้าว
มั่วมั่วไอ้เหี้ยมั่วมั่ว
งั้นเดาเดาข้างในข้างในข้างใน
เลด
กลาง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 
มันตกอ่ะฟ้าบอม
แตมไฟฟ้าบอม
Ten seconds left.
เฮ้ยเฮ้ยมันเดินมาทางหลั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 งเดินมาเดินทางหลังเดินทางหลัง
แตกตูแตก
กูจับปากเลยแล้วแบบโคตรมันนะ แสบโลกจับ
Last round before the switch.
Use everything you have.
มันไปแอบ
Lose it anyway.
อันลาวแล้วซื้อหมดเรารวย
เต๋ขอนี้หน่อยเด
ได้เลยครับ
เลยนะฮะ
ขอไปดิ
Listening.
เบงแรกกูตายเนาะ
Listening.
ยิงสแกนจากข้างล่างก็ได้ปะเดี๋ยวแดดติดโดดวี
Get out of my way.
เข้านู่น เฮ้ยทำไมมันสโมกนี่วะ
โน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 
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
ไอ้เหี้ย
ดังภาพเลย
เล็กซ้ายออกขวา
Take flight.
สบายไวเปอร์กู โอดินถือร
มาเที่ยอะไรละแย่ชิบหายเลยใช้โอดิน
เข้าไปชิดไอ้เนี่ยเจมเข้าไปชิดตู้เหลืองได้นะเพื่อนเลี้ยงหลังให้
เพื่อได้เหรอ
ไม่ไม่ใช่ตู้เหลือง
rotate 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 รถ rotate
ไม่เล่นเว้ย กูมั่นใจเลยว่าไม่ไม่เล่น
เอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว A แล้ว A แล้วน้ำมา A แล้ว โอ้โห ตัวตัวเจ็บเจ็บตัวนี้เจ็บตัวนี้เจ็บโอ้ยโอ๊ตถือมีด มันโยนไอโอ๊ตโยน
กูไม่ได้หยดกูอะกำลังจะวิ่งเข้าไปไอ้ในนี้ในนี้แล้ว แล้วมันออกมา
เฮ้ย
ไง
เหี้ย
วนด่างดิขอดิ
ไม่ได้ยิงใครเลย
Switching sides.
จริง
อ่า B B B Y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 
ว่าเจ็ดแฟงเชื่อกูไหม
ลองกันฟังนะ ทั้งสองตัว แต่กูว่าไม่มีความหมายเอาปะ
แล้วแล้วแล้ว skill E กูอ่ะมันมันมันมีเวลาหมดไปใช่ไหม
อะไรนะ
skill ที่มันเป็นกำแพงอ่ะ มันต้องยิงหรือมันหมดไปเอง
Their will is
หมดเองก็ได้ยิงก็ได้ระยะมันเท่าวอวอเสร็จ
ไอ้ที่เราแค่ขวางคุยเลยเนี่ยตั้งอ่ะ ไปเร็ว
แต่แกหลังซ้ายแต่แกหลัง กู ไอ้กูว่าจะใกล้ใกล้ใกล้กูว่าใกล้ระวังระวังในสมองเนี่ย อยู่วะ ไม่มีนะ
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันรอแค่นั้น
ดูมันตู้
Spike.
Spike down.
อยู่บนตู้อยู่บนตู้
ลอง
โอ้โห
โอ้ย
ไอ้เหี้ยโผล่มาแทบแตกเลย
I got
Last player standing.
โอ้ยโลโอ้ย
เจ็ดแฟงยิงด้วย
A bow and arrow is old-fashioned, but sometimes old ways are best.
เดี๋ยวมึงเจอพลังคลาสสิกแน่นอน
ปืนก็ออกจะแรงไม่ตรงได้ไง
เหมือนเดิมเลย
โอ้โหหัวแตก
Enemy spotted B.
โอ้ยเยอะเยอะเยอะ
ไอหมาโคตรเหี้ย เหี้ยจัดกูบอกเลย
เยอะเยอะเยอะ
Reloading.
มึง
ไอ้ดีไหม
รั่วเลย
มันยืนอยู่ มันถือตันอยู่
โอ้โหเจ็ดสิบ
หลังหลัง yellow หลัง yellow เป็น Harbor
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาร์คมึงจะรั่วอีกแล้ว มึงจะได้รั่ว มึงกำลังจะได้รั่ว
Last player standing.
ไอ้มาร์คไอ้มาร์คเอ้ามึงเก็บอะไรมาเนี่ย
เอาแล้วมาแล้ว
มาละ
I got the spike.
ไอ้เหี้ยช็อตแรกฟันเขาไม่โดน
ไม่มันหันหน้ามาโคตรดี
ดีนะมาถือ skill แม่งมึงตายห่า
ไม่ปกติมันหันหลังอะมันต้องตายไงไอ้เหี้ยสักหันหน้ามองกูจังไร
โคตรเหี้ยเลยกูโดนปืนกระโปงยิงแล้วแบบ damage หนึ่งหนึ่งสองอะเออ
The charges left.
เรียบร้อย เอาเลย
เท่าไหร่อะกูยิงไปเจ็ดสิบสี่นะ
อาสิบเป็นตัด มันหิวมันหิวเศษหิว
As good as their skill.
ไม่มีเศษ
กดแบบไหนวะเศษ
มันไม่มีเศษแต่มันเต้นฮิวได้แต่
อ๋อไอ้เหี้ยหนัก
ไม่มันมันปากล่องเลือดลงพื้น มันปากล่องเลือดลงพื้นแล้วก็เด้งเลือด
เดี๋ยวกูปาระเบิดหมูนำเอาเร็ว
นี่อะไรเนี่ยนี่เกมอะไรกันอยู่เนี่ย
รอช็อกดาดเลยธนูฮิวไหม
Turret out. Sound sensor up.
นะ
Revealing area.
ระวังเจ็ตนะเจ็ต
กูกูสแกนผิดไปไหนวะทำไงดีวะ
เสี่ยวเจ็ตเลยเยอะ
Drone.
มุมมุมมุมกลาง
เออ
Placing swarm grenade.
โป๊ะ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 
เอาเปล่าวะกูดึงนั่งให้กูดึงนั่งให้ไปนั่งแบบตูดหย่อนอะเอ้าถือเหี้ยอะไรมา
อ๋อลงวางเลย
ร้อยสามสองไวเปอร์ นัดเดียวนัดเดียวเออ
One enemy remaining.
บีดแม่งก็ใจแม่งจะ skill อย่างเดียวไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
เออเหมือนเหมือนคนคนเล่นคนนึงไอ้ที่มันชอบเล่นเลย
ใครวะ
แต่อีนั่นไม่ skill เลย
ใช้คำว่า อี มันเป็นเธอ
skill เลย
ใช้ตลอด
ที่เรียนกับมันมากูแทบยังไม่เคยได้มันเมื่ออี
มึง
พวกมึงคงสนิทกันมากสินะ
กูกำตันนะมึงบอก
รู้เลยอะ ถ้าขึ้นไออย่าบอกคนอื่น
อีบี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 
ขึ้นไปมีเจ็ตชอบยืนอยู่ตรงมุมอะ
จริงๆมัน
สไลด์อะ
จ้าเพื่อน
Scanning ahead. Enemy spotted A.
เอ้า
อืมแล้วทำไมต้องเป็นกูไอ้สัส
กูเพิ่งรู้มันคลิกขวาได้มึงเชื่อกูไหม
ไปเคลียร์ไปเคลียร์เข้าไปเข้าไปอ้าว
กูแพนกูแพนกูแพนได้ไงวะ
Spike planted.
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันสองตัวเลยขึ้นมาแล้วนะ
Blocking movement.
บอกแล้วว่าอยู่ด้วยกัน แต้ม
No charges.
เซ็ตของยังแต้มกดเดี๋ยวคุณกดทีละอัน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 
นี่นี่
Last player standing.
แปดสิบ
กดกด
Swarm grenade out.
One enemy remaining.
มุมซ้ายมุมซ้ายใกล้มุมซ้าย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 
กูบอก
ซ้ายโล่มันเองเว้ย
อ๋อมันงงมันงง
งงมันงงหมด
ไปคู่ไปคู่
กูไปวิ่ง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 เลยวิ่งเลย
เออ
เอาอย่างนี้ดิ
ลวนดิมันลวน
มันลวนคือพวกมึงไม่มีใครยิงได้เลยไงกูสองไอ้แต้มสาม
ไม่เลยไม่เลยไม่เลย
ใช่
ยิงไม่ได้เลย
โอ้โห
กูตายตั้งแต่ยังไม่ทันเข้าเลย
ใจนะ
นี่ให้กูไปยิงอะไร
เซอร์ไพรส์เลยไง
แต่พายมาแต่ผักเออ
บีดชอบถือแบบมือแดงๆอะไรก็วิ่งคือมันเหี้ยอะไร
มึงเห็นให้กูยิงกันแล้วล่ะเท้า
เมื่อกี้ไอโอ๊ตหรือใครก็มันก็ถือ stun มาไม่สนใจอะไรเลยถือ stun วิ่งเข้ามามึง
อย่างดีที่มันใช้ skill
โอ้กู
ขยี้อีกแล้ว
มึงนี่นะจังไรสุดๆอยากให้
ฮิวหน่อยฮิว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 หน่อย
เฮ้ยใครยิงอะไรวะ
ใครฮิวให้มึงเหรอวะมีใครฮิวให้มึงได้วะ
Reloading.
ไปเร็วที่ช่วยเข้าเร็ว
Blocking sight.
กูระเบิดกูระเบิดกูระเบิดมุมในแดน
Barrier deployed.
โดนโดน
โอ้โหไอ้ชาม
โอ๊ยไม่ถึงไอ้เหี้ย
มาแล้วมาแล้ว
เหี้ยออกไม่ได้พ่อมึงไอ้แจมเลย
อันนึงไม่ถึงอันนึงเลยสัตว์เลย
โอ้ย
เฮ้ยเจ็ตมันชอบแฟงหลังเจอเจ็ตหรือยัง
ยังไม่เจอ
อยู่ข้างในซ้ายเนี่ยเสแพนโอเพนปะ
Sensor tripped. Swarm grenade out.
เสแพนโอเพนหรือเปล่าเสไม่เฮียอะไร
ไม่ครับ
เอ้า
One enemy remaining.
ข้างบนข้างบน
บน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 
ไปไปไป
ไม่บนไม่บนอยู่นี่
มุมนี้มุมนี้
Over there.
แพน open อะไรเฮียโดนขัง
ใครไปขังมึงวะ
มีอยู่คน
แพนไอ้
เดียว
ถอย
มันล็อกไม่ได้
ยังไง
Don't worry. There are other ways.
ลง แพนโอเพน
มันเล็งไม่ได้ เมื่อกี้ก็ถือระเบิดคลิกขวาไปใส่โอ๊ตที่ใครก็ไม่รู้อยู่ข้างบนนู้นนะมันก่อน
กู เลย
กูเพิ่งรู้ว่ามันคลิกขวาได้
กูเล่นโดนเสร็จใช่ไหมกูอ่ะตัวกูทำไมย่อล่ะ
เฮียงง
ใช่เมื่อกี้กูก็โดนย่อด้วยไอ้เหี้ยว่าจะต้องแพนจะต้องเอามือมันดึง อยากย้ายไอ้เหี้ยแล้วออกอีกก็ไม่รู้
มึงใบ้ไปเลยนะ skill ก็ตี
งง
Placing sentry.
กูต้องแบบคลิกซ้ายปาคลิกขวาแบบเอาออก
ระวังนะ ระวังนะ
เอา
อ๋ออยู่นู่นไม่มาแล้ว
ดิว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 ดิ
โอ้โหกูมีโอกาสยิงตั้งห้านัดเฮีย
สองตรงเนี้ยสองอาจจะสาม
You had your fun. My
ไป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 อย่าไปสู้กับมัน
หนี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 อย่าไปสู้ดิ
แปดสิบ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 บิดแปดสิบ
เลิก
แต่มันเป้ามันต่ำนะยกหน่อยนู่นขึ้นไปอีกยก
เยี่ยมากนะบอกเลยนะเยี่ยมากนะเยี่ย
ใหญ่ไหมถ้ามึงยกเป้าไปไว้บนเชือกสีส้มนะ
เยี่ยมาก
จำระเบิดไปเลย ใส่หมด
My ult's not ready.
เอ้าไม่วางเหรอ
ปาก่อนเลยปาหน่อยเตรียมมันจะรู้ว่าแผนตรงไหน แล้วมันก็ลูดเชือกให้มันลก ไปลูดเชือกไปไปนั่งเต็มข้างบน
มีอยู่เลยมีสองตัวมีสองตัวเลยมีสองตัวเลยแพนเลยแพนได้เลยแพนได้เลย
ไม่ขาโผล่ไอ้แต้มบนนู้นดิเออ
Shock dart.
ต้องต่ำหน่อยปะ
มาแล้วของแล้ว
อ่ะฮะนั่นน่ะแต้มแต้ม
One enemy remaining.
เอาอีกเอาอีกอย่าหนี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 
เดี๋ยวไปโอ๊ตไปโอ๊ต
นู้นนะ
ร้อยสองร้อยสอง
แต้ม แต้ม
เสียไปกองเขียว
เล็งสูงหน่อย
เขียวเสียกองเขียวกองเขียว
เล็งสูงหน่อย เนี่ยเล็งทะลุเชือก
Last player standing.
อ่ะเล็ง
ลำชาแม็กพุ่งเลย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะดำอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
เออ
เสียปืนมาเสียปืนมาโอ้โหมึงดูเสียดีเบียดกูนะเว้ยพุ่งตรงพวกมึง โอ้โหพัฒนาหน่อยเพื่อนเพื่อนคอมแรงนะเว้ย
Cool.
เอา
จริงๆอ่ะ
อะไรวะ
เป็นไร
มั่ววะมั่วอะไรวะ
บอกเพื่อนเริ่ม skill ใส่เพื่อนก่อน
กูมิติกูมิติ
เดี๋ยวไง
กูมิติกูมิติโอ๊ตโอ๊ตเอาอีกเอาอีกเอาอีกสแกนสแกนอะชอบชอบ
Turret out.
ติเลย
ไงเพื่อน
อืมพี่ทำแม่งไม่เห็นอ่ะติติไปแล้วดิรอบนึงไม่ตะไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ย
Get out of my way.
Scanning ahead.
Hold them to their grave.
เฮ้ยมันดันนี่มันดันนี่อย่างเงี้ยนี่ดันนี่
เลย
Nothing there.
Nothing there เลย
มันติดเหรอวะ
Deploying
มันมันมันไม่ทะลุกำแพงเหรอ
ไปข้างหลังตัวหนึ่ง
เคลียร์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 เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยเคลียร์
One enemy remaining.
โอ้โหอยากเหี้ยดูไอรินโคตรเหี้ยเหี้ยจัด
ไม่กูก็ทำให้ได้ไงกูทำให้ได้ไงกูก็ทำให้ได้อยู่เมื่อกี้ไอ้เหี้ยดีนะเดินไปเช็คไอ้สัส
ไอ้เหี้ยใจกูแป้วเลย
อีจีเฮียอะไรเพื่อนไม่อาจจะคัดได้ก็ได้ไอ้สัตว์มึงนี้ไม่ไม่ให้กำลังใจเพื่อน
นี่ก็ไปเรื่อยเหมือนกันนะ
เนี่ยมุมเนี้ยเช็คมุมนี้ยังเนี่ยฝั่งเนี้ยเออ
ว่าอยู่
นี่ไงเห็นไหมโดนเน้นๆเลยมุมนี้มุมนี้ถือมีดถือมีด
Over there.
เนี่ยอยู่ในเนี้ยในเนี้ยในเนี้ย
อยู่อยู่
Blocking.
Attackers win.
Listening.
มึงโดนกูยิงตาย
เฮ้ยโอ้ยไปพิมพ์อย่าง